สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ เปรี้ยวเลิศเชิดเชิดคือฉันพร้อมกัน ว่า รู้จักเลย วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปใช้ชีวิตด้วยการแต่งหน้าครึ่งเดียวแบบนี้นี่แหละกับดาว1วันจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากๆทำเพื่อเอาใจคุณผู้ชมคุณผู้ดูของเราทุกคนนะคะ เพราะว่า ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะแต่งหน้าครึ่งเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตทั้งวันไม่ใช่ไรทำตามใจคนดู เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำคลิปแล้วเราก็ถามว่าเฮ้ยอยากให้เราเนี่ยทำอะไรในวันเกิดนะคะซึ่งผู้ที่ไอเดียชนะเลิศเนี่ยก็คือนี่แหละแต่งหน้าครึ่งเดียวนี่แหละค่ะก็เราเนี่ยก็จะมา make it happen ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะคะเมื่อกี้เดินผ่านคนขายหมอนข้างล่างคอนโดก็คือมีความแบบ มันทำอะไรของมันวะ
แต่ว่าแต่เขาเลยกูด้วยเนี่ย
มีเสียงผ่านออกมาจากสายตา ก็ไม่ใช่ว่าจะอายหรืออะไรใดๆเพราะพื้นฐานก็คือหน้าบางอยู่แล้วนะคะถึงได้กล้าทำอะไรแบบนี้ แค่เริ่มก็ตลกแล้วอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแบบว่าออกไปเจอคนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะอายหรือว่าเราจะอายก็มาติดตามการใช้ชีวิต1วันวันนี้นะคะกับเครื่องสำอางครึ่งหน้าครึ่งเดียวกันจ้ะ เหยื่อมีแล้วหนึ่ง ฮัลโหลมานี่หน่อยขับรถให้หน่อย
แทบช็อก
เห็นหน้าครั้งแรกแล้วเป็นไงคะ
เหนื่อยไหม เพื่อนเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยนะถ้าเกิดว่าใครถามว่าเหนื่อยไหมก็คือไม่เหนื่อยนะเพราะว่าสวย เปรี้ยวเลิศเชิดเชิดคือฉันพร้อมกัน
ว่า
ที่มาของเพลงนี้เนี่ยก็คือเพื่อนคนหนึ่งเอามาปล่อยก็ชมตัวเองว่าสวยอะไรเงี้ยมันก็จะต่อได้แบบสวย เปรี้ยวเซ็กซี่ก็แบบอะไรอ่ะไม่เข้าใจแบบทำไมท่องเพลงนี้เยอะจังจนกระทั่งนางอ่ะเปิด YouTube ให้ดูเว้ย search ไปเลยว่าชิวาว่าโจแอนบุญสูงเนินหลังจากนั้นนะคำว่าสวยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะจะเป็นคำว่าสวยเปรี้ยวเซ็กซี่อ่ะนี่ก็ฉัน ชีวาว่าก็ไปดูกันแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าใครไปดูแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเฮ้ยเนี่ยไปดูมาแล้ว จะได้เข้าใจตรงกันจะได้เข้าใจเหมือนกันและที่แรกที่เราจะมาในวันนี้นะคะก็คือวัดหัวลำโพงนั่นเองเริ่มต้นประเดิมด้วยการทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและทรัพย์สินและต้องและทรัพย์สินด้วยนะวัดที่เรามาทำบุญบ่อยมากๆเลยเพราะรู้สึกว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่คือเป็นวัดที่เปิดไปถึงตอนดึกเลยนะพอมาตอนกลางวันก็เลยรู้ว่าร้อน <laughs> ดูแดดด้วย จัดมาก แล้วก็ที่โด่งดังของวัดหัวลำโพงเลยเนี่ยก็คือเขาจะมีบริจาคโลงศพนะคะทุกคนเพื่อช่วยเหลือแบบศพไร้ญาติซึ่งทำบุญเสร็จแล้วไหว้พระเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็มาบริจาคโลงศพต่อได้นะคะ มาทำบุญ ช่วยเหลือศพไร้ญาติจ้า อันนี้ก็จะเขียนใบสีชมพูนะคะ เพื่อเอาไปแปะโลงศพแล้วก็บริจาคเงินตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแบบคนเขียนให้ซึ่งสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย และที่ที่เราจะไปกันนั้นต่อไปนะคะ ก็คือคาเฟ่จ้า มีคนโหวตให้ดาวมาคาเฟ่เยอะมาก จริงๆแล้วว่าดาวไม่ได้คิดจะมาเลย แต่ว่าที่ต้องมาเนี่ยเพราะว่าเหยื่อของเรานะคะ อยู่ที่นี่ค่ะไหนๆก็แต่งหน้ามาขนาดนี้ละก็ต้องไปซุกไปสักทรายเพื่อนหน่อย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเหยื่อของเราเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วแบบเจอหน้าเราแล้วเขาจะเป็นยังไง ร้านกาแฟชื่อว่า Rice นะคะ อยู่ที่ตึก Empire Tower Merry Christmas
สวัสดีครับ เอาไปทำอย่างเงี้ย เอาจริงดิอีกนิดนึงนี่ถ้าเข้มอีกถ้าสว่างอีกนิดนึงนี่ใช่เลย
ใช่นี่คือใช่เลย
แล้วถ้ามีหมาพันธุ์ในจุดจุดจุดมาด้วยนี่นะ
แรงเหรอแม่ เด็กแรง ขอลาเต้เย็น แจ่มใจ
โอ้ยดีมาก
เป็นคนขี้ลืมอะค่ะ ลืมแต่งหน้าจากบ้านอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวก็คือร้อยวันพันปี ไม่เคยคิดจะมาสาทรแต่มึงอยู่ที่นี่ ก็เลยต้องมา และนี่คืออะไรธีมชุดคู่ วันคริสต์มาสก็กลายเป็นวันแห่งความรักเฉยเลยงงมากพอเราก็คู่
เราก็พูดอยู่นะ
ใช่เพราะว่าเราจะมาทำบุญ
ถึงไหมวัดอะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Central World จ้า คงไม่คิดละสิว่าฉันจะแต่งหน้าแบบนี้มาเดินห้าง นี่เดี๋ยวเปิดเลย
เขาเป็นใครอะคะไม่รู้จัก
อายไหมที่มีเพื่อนแบบนี้
อายมากกว่ามึงอีก
อ่ะกิจกรรมต่อไปก็คือเราจะมาตามหาสิ่งที่เราอยากกิน ซึ่งนอกจากส้มตำและยำวุ้นเส้นแล้วเนี่ย ก็คือชอบหม่าล่าก็เลยมากินนี่ ฮาที่เหล่าค่ะ ซึ่งไม่ได้มากินบ่อยๆเพราะอะไรคนเยอะแยะมากมายมหาศาลซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันพิเศษเราก็เลยอยากกินอะไรที่แบบพิเศษพิเศษที่แบบรอยากรอนานงี้เนาะตอนนี้นะคะได้คิวแล้วนะก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ความสำเร็จในวันนี้ไม่ใช่แค่จองคิวฮาดีเหล่าได้ แต่มาด้วย
ตอนแรกมึงไม่ได้อยู่ในแผนเลยอะ
เปลี่ยนแผนเฉยเลยอะงงมากก็แบบก็ดีใจที่แบบว่า
มันเป็นแผนของดาวที่
เพื่อนให้ความสำคัญ
ค่ะ
วันเกิด สวมให้หน่อย ได้ รู้จักเลย เอาจริงเหรอคะขอบคุณค่ะเขินเลยอ่ะวันนี้ทำ challenge อยู่นะคะไม่ต้องตกใจ ได้ค่ะ เขาคงแบบอีนี่อะไรถามว่าอายไหมอันเนี้ยเริ่มอายแล้วเพราะไม่มีคนรู้จักตอนแรกคิดว่าไม่มีคนรู้จักหรอกพูดเลยว่าแต่คนที่อายกว่าไม่ใช่เรายังย้ำคำนี้ว่าคนที่อายกว่าไม่ใช่เราขอบคุณค่ะ
ต้องมาอยู่อะไรกับมันอ่ะมึง
เพื่อนจะไปผ่าตัดหรอ
ใช่จะไปอาบน้ำเอาหน้าจุ่มหม้อหน้าจุ่มหม้อ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยกินแล้วอยากรู้ผสมยังไงก็คือนี่เขาจะมีสูตรแต่ละสูตรบอกไว้ ตึ๊ดงี้ มาแล้วจ้าอาหารฟูฟูเลยนี่เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ ใครที่มากินที่นี่นะคะ แนะนำเลยน้ำฟักเขียวคือแบบอร่อยมาก I love สุดๆรสชาติมันจะเหมือนแบบน้ำชาที่แบบหอมๆหวานๆกินแล้วแบบเพลินมากๆอุ้ยมาแล้ว ลงหน้านี่ค่ะ
อร่อย มั่ว
เดี๋ยวมันจะขึ้นกับ ถ้าแกมันมา บ้าไม่เอาสิ ถ้ากีฬามันมานะครับ
อย่าใส่หัวเยอะเดี๋ยวโดน
ท้องมาพันคอ
เป็นอันรู้กันเนาะว่าพนักงานไทยเหล่าเนี่ยคือบริการดีมาก จริงๆแล้วเมื่อกี้เขาไม่ได้อยากขับ แต่เราถือกล้องไงเขาเลยขำน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นในลักษณะเนาะ เนอะ นี่แกอลังการมาก
ถ่ายภาพนิ่งกล้อง <laughs> แต่งหน้าครึ่งเดียวเก๋ๆอะ
Happy birthday to you น่ารักมากเลย นี่เป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหม น่าจะใช่ เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ลาไปพร้อมต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆ happy มากๆ เหมือนเราเนี่ยเดินทางไปมอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ ด้วยหน้าแบบนี้ <laughs> คลิปนี้เนี่ยที่ตั้งใจไว้เนี่ยคือจะลงสิ้นปีเป็นวันสุดท้ายของปีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ปีหน้าปีใหม่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย ลาไปด้วยหน้าแบบ